<40 S 1> อโอ้โอ,โอ้หลายเว้ยถ้าได้นี่ยามจะขายจากพันม่เยอะมีเยอะขายเอาแล้วไม่อยากขาย,ไอ,ย,ายไอ้ขึ้นชีได้กินหมดแหละไอ้เนี่ยบุคคลเดี๋ยวไปหาเลยนี่ขายปะบ่าคคลเอาให้เจะโตละพันเอาบุาคคลฮะโตละพันกับบุาคคลอีกจะได้เท่าไดนี่เอาสิบดนี่นี่ไอ้จะหาสิบพันเอา เอ้าบันน้กินจำแล้วคอยมาเนี่นะจะไปเจ๋งโย่กินาจะไปขายใช้หาสิพันธ์ทำซำนี่มาปั้นให้อายใช้อายอยากกินอายบุคคลอยากกินเพราะว่านึ่งมากหลย่อยหากินยากเอ้เพี่น้องเราข้าวโม้พมิมันเด็ดข้าวโม้พมิเดี๋้อไอชิเลือกเสือหายจะหน่อยมาพี่ไหมไอชิเลือกเครื่องหายไหมอยากอยากกินกระป๋อมเ่ยเจ้าบ้านก็จะแม่นบอเด้อไม่เป็นนะนี่คอยนะคอยคอยอยู่ในเมืองแหละมันบุคคลอยากกินเลยพวมีเวลาไปหา แต่คือเห็นน้องๆเขาค้ายจริงนะสือไปเห็ดลายบ่ได้แหละอยู่เมืองน่อยบ่มีหอดเวลาไปหาช่นะขายบอไอชายโตหะเอาซิซะไอ้่โต๊ะเดียวนี่ห0สิบพัตัวนี้นะต๊ะปขายตลาดตอด0ห0สินโอเคบอโอเคอาจจะมือตกลงลากันอะไอยู่ที่ห0สิบพนมอหน่อยะบ่ขายบอ สบายดีนะบ่าวนะเชาวพะลุงแม่ป่าเบิดสสกุลสกคนพี่น้องเมื่อนี้สิเข้าไปหาน้องสาวอยู่ทางในพุ่นแหละบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นโดนแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าพอเพิ่นตายป่ะพี่น้องพอดีมาเจอเอื่อยเรามาตัดใหม่แคมทางเราว่าสิเวหาขุดกระปูกระปูนี่ยังบ่ทันได้นี่ขอซื้อก่อนได้บอกเอ้ยเบิ้งเบิ่งเบิ่งเฮาติดอันนี้ใช่แน่มันจะได้ยินเวลาเอื้ยเว้าเด้อสดเด้อฮะสบายดีพี่น้องไหมสบายดีพี่น้อง อาชิพากันไปคุดกระปูบ่โอร์ฟาเบิ่งเดี๋ยวหาจิเลือกเสือใหม่ให้เด้อเจ้าบ่แม่นคนบ้านนี้บ่เอ้ยบ่บ่แม่นอืมบางผู้นไหนพี่น้องยังตัดใหม่อยู่สิเอาเพชรดำเสียมบ่กผู้นไหนกะโอ้ยอ๋อพี่น้องเอ้ยสิไปคุดกระปูเนาะคั่นคั่นว่าได้ตอนมีได้กระปูแค่แน่พอได้ว่าถามสื่อเลยพี่น้องเอ้ยย่ำนี้กระปูมันเลยกินกระปูย่ำนี้เชื่อแน่เอ้ยผู้ไหนเชื่อแน่เชื่อเราอือ นี่นี่น้องนี่ได้ผัวอะไรได้แล้วเออได้ผัวจะค้นอะไรผู้เดียวเลยเอาคือฮักกระไรผู้เดียวนึ่ว่าเอาลายคนใช่หรือเปล่าไฟจะเอาลายคนผัวจะท่องจักเดือนแล้วนี่เจ็ดเดือนแลยเจ็ดเดือนแล้วอืมท่องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องถ้าพนักตัดอ่าตัดอันนี้ก่อนนี่เด็กกระของพนจีไปหากินพี่น้องเนี่ยโอ้เราเราบลไปว่าสื่อเสียมมาเลยได้พี่น้องนี่สื่อเสียมมาเลย เธอเซียม,มาแล้วก่มามาใช้ใหม่อยู่พี่เอาไอ้ประเด็นี่คือหันหนาหันข่างอยู่ยันกล่องบอ <c oughs> ยันยนแลล้วเนาะ <c oughs> อ้าวอันน่ะถามซื้อถามเสียมันเลยก่อนมึ <c oughs> งเทื่อมือหนามาบมึงเทื่อมีผู้ใหญ,ญ่ <c oughs> ใจบุญขวักเขาขวางหนามให้เจ้าชื่อเจ้าชื่อนายใด,ดก่อนซ <c oughs> ื่อนางเออพรว่าเจ้าชื่อนายใดบอกใครชื่อจอยหันมาพี่นะเฮ้ย <c oughs> ได้ลูกจะคนน้นเราจะในลูกจะค้นแหละเออยังไม่ทันได้เออยังไม่ทันได้ลูกบอ เออเฮือนเจ้ายู่บอลนี่เฮือนเจ้ายู่บอลนี่อยู่แถวทึงยู้นอยูุ่มบอลจถวเฮือนเจ้ามีไฟฟ้าอยู่บ่แตบ่มีแล้วเอาของยูไฟฟ้าเอ๋่บรรนำกินน้ำใส้ถ้าเจ้าพากันไปเอาไส่เถอะไปตักอยู่น้ำห้วยน้ำห้วยเอ๋่ลังไงบ่เฮือนเจอลังไงบ่เป็นลังน้อยน้อยถอะ่าเห็นบ่หนี่บ่เนี่ยนี่คอยกันยากน้ำหาเฮือนเราได้เนี่ยนี่ได้เป็นเทียนาบ่บ่ได้มึงจะมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอ็นดูเล่าก็มีพี่น้องเลยคอย ขี่รถไกลมาแเลยคิดว่าชิ้นพ่นพากันเห็ดยังะดอกคิดว่าได้ไข่มดแดงนะอยากกินไข่มดแดง <c oughs> ยังไงหอนๆนี่คิดว่าไปแย่ไข่มดแดงมากก็เลยจอดรถเบิ้งพี่น้องเลยอ้าพวพูน่าก็เห็ดดำเชียมดนอะไรเหมือนไอ้ควาเลตลีอยู่ป่าเลยได้เจ้าเด้ <c oughs> อเขาเป็นคนหมักหยอกแกพี่น้องเอาไปเขาจะหมักหยอกต <c oughs> ลอดกำนาันกับพี่น้องกันบ <c oughs> ่บ่หมูอืูดงมวยดับคู่มือนี่ที่เจา้าเห็ดเห็ดเบียกมีเบียก,ม,ยกมีงานเห็ดอยู่บะไ่มีเห็ดเบียดมีเห็ดให้กันแหละ อ่าบม่มีงานเห็ดงานทำเลยเชียวเงินได้ใช่มาเฉือกินอาก็าห้าได้นี่หาแบบเลห้าขาข้าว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 น้่วข้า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 ว้าวข้เวขาวคนา็เฮ็ดด้าวข้ายข้าวข้าวล้าวข้าวข้าเอ้าวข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 ้าวเ้าอขเาวข้าวข้าวไ้างไ้าว้ามี้าว่้่ว้าวเพา่ข้าะจักมียังบ่มีข้วยวข้บวข้าวข้าวบ้าวข้าวบ้านข้าว้านข้าวข้านข้าว้าน้านนีาวข้าวข้า้าวข้้อ้าบิลีาม ถามว่าเจ้ามีโยมีกินบ่เวลาไปหลีเห็นจะถามตลอดเพราะว่าอ่าบางเทือ่อเอาว่าบ่ได้นอพี่น้องนอบางเทือ่อเอาได้ช่วยเนาะคือบ้านตัวนี้ก็เฮือนหลังนี่คอ่อยอ่าแต่โดนแล้วผู้ใหญ่ใจบุญใหม่เฮ็ดเฮือนให้น,หน,หนี่ก็บดซิบปาลา,ายหลานเฮือนหลังนี่แคมทางนี่ต้องมาช่วยเ,เหลือเราแล้วก็อ่าเฮือนตัวเึิงพุ่นอีกพี่น้องเอ้ยหลายบอนเนาะในบ้านนี้เฮามาตะกี้เอาเครื่องเอาของมาให้ก็หลายเอ้าจุนนาไม้ใช่ไหเามเฮ้ยเอามาขายบ่ะ<า>เอามาพี่ดูมาเบิ่งดูมาพี่ไว้มาพี่ไว้บักละ มาพี่คือลายโ้ย,ายม,มาพี่แอกขึ้นเลยลายทำปาเบมเบื้อไเบื้งนะ่น่ไปบอกโอ้โหลายเว้ยถ้าได้นี่ฮามจะขายจะพันเยอะม่เยอะขายเวไม่อยะขาย,อ,ย,ายอ้คือชิได้กินบักละไอ้เนี่ยบคอยเดีไปหาเลยนี่ขายบขา,าเอาห้จาโตัวละพันเอาโบขายฮตัวลันกับโขายอีก จะได้ไง้าได้ีนิเอาสิบ้นีนี่ไอ้หจะหาสิบพันเอาเยอะาเยายเ้กินสำเร็จข่อยวันนี้นะจะไปเจ๋งโยกินหาจะไปขายใช้หาสิบพันทำสำนี้มาปั้นให้อ้ยช่ยอ้ากกินไอ้บุคยลด้กินหัวหนึ่งมาแหละค่อยหากินยากไอพี่น้องเอ้ข้า,าวา่มพม่มันเด็ดข้ามามีเดี๋ยวไอชีเลือกเสือหายจะน่อยมาพี่ไอชีเลือกเรื่รอหายมาะยากินกระปอมเลย ชาวบ้านก็จะแม่นบ่เฮ้มันเป็นอะไนี่คอยน่ะคอยคอยอยู่ในเมืองแหละมันบ่คอยได้กินเลยบมมีเวลาไปหาแหละคือเห็ดน้องๆเขาขายจริ่นะสือไปเห็ดหลาไหาก็บ่ได้แหละอยู่เมืองนั้นคอยบมมีหอดเวลาไปหาช่ไะมขายบอไอชายโตหาาสิซะไอชายโตผู้เดียวนี่หาสิบพันใช่ตัวนี้นะกโตไปขายตลาดนะบอ้องหาสิบพันโอเคบอโอเคอาจจะมือตกลงราคากันเลยอยู่ที่หาสิบพันมอหน่อยบ่ขายบ่เฮ้ย พนนัมบูขายโอ้ยหำเลยจะเอาขายแล่ะจะเอาเงินไปซื้อมีจะได้ซีหาห่อผูเออแม,นม่นเนาะเออจะไปเ็ดกินอะไรโนเดียวแน่นเลยไอ้กู่เอา้ามเด <c oughs> ิพี่น้องเลยก็โอเคพี่น้องนะข้ององซายนี่หาสิบพันเนาะไปดีซื้อนี่นี่ลายเติบนี่กระปอมพี่น้องเลยแต่ว่าจะว่าฉันว่าสี่ได้พอคนบ้านเราเคยกินแล้วนี่ไปลาบกินเนาะเผาแล้วก็ขูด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 ,ดลายกระปอมหาสิบพันซื้อยังตัวหน่อยซื้อยัง ชื่อนายได้ตัว,ขวเขาเงียนะบ่า,บางบุกเขาบุกได้เขาเงียนซ้่ปอืมเดี๋ยวอ่าขอไปเอาเงินมาให้น้องก่อนพี่น้องเไงนีดด่ก็กระไรเลยกดเยอะก็กระไรนะเอาหน่ยโดนแหละโอเคพี่น้องเนาะนี่กะซื้อกระปรอมน้องๆหาที่ันกีบนะพี่อนน้อง,องลายเต๋อเลยประมาณแต่ว่าเคยเคยเคยซื้อน้ำจ้าวตะเกาก,ก่า,กาข้าวย่ำนี่แหละอันนี้คือว่าย่ำแหลกๆแ,แล้วนี่อ่ะน้องชายเอาไปมา หาชิพพันได้พี่น้องเลยคันว่าเอาตรงๆบ่แม่นเลยรีบาแต่ว่าคันไปขายในเมืองกะสิได้อยู่ประมาณเช้าหรือเช้หาหรือสามสิบเต็มที่พี่น้องเลยแต่ว่าให้น้องหาชิพันเลยโอเคบ่ะหาชิพันอันน้องขอบใจดิขอบใจแน่ขอบใจเดี๋ยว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 ไปเสือแชมปนี้มีอยู่บนเนาะเสือในไฮน้องคนละตัวผู้นั้นเอามามาเปลี่ยนกับกระป้อมนะมาไยใ่ฟ้าวพี่ฟอมพี่อยาจะขายเท่าไรไม่ใจเยือยูเท่าไรไออย่างไง เพิ่งดูโอ้มีตะกะแตนพร,ร้อมตะกะแตนนี่บอเอาเลยตะกะแตะนจะมีเงินไปหน่อยบ่ะฮะเอ้าเอา,เอาไปเลยจับจับจับเอา้าปล่อยกระปรอม,รมแล้วทิ้มละวันนี้เ <c oughs> อ่อบังถือไว้ก่อนอไปเบิ่งเงินอยู่รถก่อนครับแป๊บนึงถือใบช่องทุงนี่อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งเงินอยู่รถก่อนอ่าเอาเลยทามหนองทานี่ ยี่ห้าันกระปอมมาได้ใช่ว่าบริี่เอาเงินมาสิงนกกระปอมจ้เาเป็นเนาะไม่ของไปของจะเศร้าอันนี้คนบอกี่ห้าที่เศร้าจังมงมอไปแต่เศ้าเยนาะอ่าเรื่องสี่พี่น้นงเลย คอยกับโมเมนว่าสิใจไรอาจจะดำแต่ว่ากระป้อมน้อง,งกะถือว่าเบิ้ลเนี่ยคอยซื้อนี่ถือว่าเจ็ดทิพนได้คอยแช้เราเศร้า 5, พันกาได้เป็นน้องกันคันไล่ใช้ตัว,ตวล,ะ 1, ละตัวละ 2, พันหรือตัวละสองพันกะพอดีกินเพื่อน้องแต่ว่าในความหมายว่าเฮากะอยากช่วยเรือหนองน้ำอยากให้น้องซื้ออยู่ซื้อกินนี่กะเงิ่อนเศร้าพันนี่กะซื้อมีได้หลายเติบได้ได้ซื้อมีกมะได้ชี้หาห่อก็ได้เป็นน้องกันผู้ใดได้หาสิบผู้นี่ได้เศร้าพันเนาะเอาว่าเศรพันนะเอาอ๋านกขับใจแน่นกขับใจนี่น้องนี่ขับใจเใจใจด้อ <laughs> ไปเอ้ยผึ่นพี่น้องไปแล้วพาก,กันไปหาของกับป้อมของอะไรของมาขายอีกเนาะเบ้ากับป้อมปล่อยใช้ของในเบ้า <c oughs> อ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิให้อ่าเบ้าเลยไปเหลือเครื่องให้พี่น้องก่อนเนาะอ่าเหลือเครื่องให้เอ้าไปเลยเอ้ยยังยังเป็นยังเดี๋ยวขึ้นไปถึงคือเห็นเราอยู่เหลือเครื่องให้เอื้อยนี่นะเอื้อยนี่ตัวนึง่งละกะพูนี้เด้อสุดหนึ่งสองสุด <c oughs> เดี๋ยวบร้อยเฉยามเราถ่าพี่น้องเลย นี่พี่น้องได้กระปอมนะเบื่อไงเข้าคายกันนี่จักโตพันหนึ่งแถวนี้สิบพันจักโตจักแเละบ่เคยมาหาคายบอกเออบ่เคยเคยได้อืมโอ้ยพื่นน่ะขึ้นหลีอยู่ป่าเลยเนาะน้ะ <c oughs> นองเชา้านี่หลีอยู่ป่าเลยอายอายบ่อ่าพ <c oughs> ู้นี้ชวนรลายหันอยู่บ้นานเจ้านี่คนที่ว่าเขาสางครอบครัวใหม่เนาะ <c oughs> สางครอบครัวใหม่แลยเขาเจอ้าอยากอึดกินเ <c oughs> ขาเอาแท้ได้ <c oughs> ชวนรลายคอยไปช่วยกับมิเตบแบบนั้นแหละไปถ่ายคลิปได้ถ่ายยังไงน,นนะ ขาเจ้ามาอยู่ไม่อะไรขาเจ้าก็เพื่อนชา่นก็น,น้อยอย่างนี้นะลำบากอย่าง,งนี้นะหาอยู่หากินกับ่ได้พี่น้องเลยไปคุดคุดนีดค่คุดกินแรงเหมหือนเลคุดขายสาวกินแรงเลยคุดกินแรงได้ายอะใบลายเนาะใบลายเนาะใบลายตีสองสามโต่งเลยถ้าเอาเครื่องก็ประมาหนึ่งให้เราเลือกเลือกเสือให้เออเพื่อนชันกันยังก็นนเอามาหโลดคนละโตสองโตก็ได้เออ เห็นชาวบ้านเพิ่นเนาะอันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องเลยได้กระป้อมแล้วได้กระป้อมแล้วพี่น้องเลยเบื่อไยแถวบ้านนี่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเขาเจ้าเห็ดอาชีพยังในบ้านเจ้าผู้มือนี่ยูซือซอคือเก่าบอมีเดบเ่เด็ดปลูกมันบอเห็ดหายเห็ดซุดนั่นแหละอ๋ออ๋ออ๋อเอ้าใส่ปลากมันก่อนนี่ อย่าพาเอาขอขวายไปเด้อคนนี้ได้สะเจ้าได้ลูกจะคนแล้วพู้นี้เจ้าจะได้ลูกจะคนแล้วนางผู้นั้ค่ะผู้นึงฮะผู้นึงผู้นึงโดยเอ้าผู้นี้คือยังบ่ทันได้ลูกคือว่าอายุหลายกว่าเราบ่ทันได้ลูกเด้่เต้าพี่น้องเอ้ยและสะบานเพิ่นไปหากินบางคนก็ไปหาสอน มาเมื่อหน้ากับจักสิได้เจอลาลูบอผูน้นี้จักเฮือนจักก็บอาไปนี่จักก็บอาเฮือนลังน,น้อยหน่อยนึงบ่จักเฮือนเจ้านี่ <c oughs> ว่าเฮือนเจ้าอะไรไอ้น้อยเลยระถึง่อยบ,บ่ทันได้เห็นเฮือนเจ้าฉับที่จริงบ้านนี่ฮะดนๆจังเข้ามาเทื่อนึงข่อยนะเข้ามาถ่ายคลิปเทื่อนึงได้บ่ให้คนละ2โตก็ได้ครับได้เสื้อกันสันสสสส่นบอเสือส้อเสื้อกันสก่ามมันจิเข่ากับกระเจ้าบอ มีบ่เศษด้อืมอือเอาให้ขาเจ้าคนละช่องโตก็ได้เสิบมังเป็นเศษกามละกาคนละโตละกาเออในนี้ฮะเสืออันนี้คนละโตอืมขอบใจขอบใจขอบใจอะจับเน่เดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนสีขึ้นไปเทิงก่อนฮะมีแต่พี่น้องเอ้ยสำหรับเคนิบิลิและขอลาตัวไปก่อนเนาะอ่าติดตามทางบึงคลิปหน้าเดี๋ยวชิขึ้นไปหาน้องเทิงพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงก็ถ้าบึงถ้าชมพร้อมๆกันเนาะคลิปนี้ก็ เห็นเอ่ยเล่าคิดว่าเรามีนาะอยู่นกกินคอยจะกินข้าวมดแดงเนาะแต่ได้ก้อยกับปร้อมจำ <c oughs> พี่น้องเอ่ยโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาตวไปิกรผิดพลาดประการใดขอโทษเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อทำอาไดีพี่น้อง <c oughs>